วันนี้แม่มาจากพัทลุงมาเข้าครัวกับบูม แกงไก่บ้าน เอาไก่บ้านมาแกง ตั้งน้ำที่ ใส่เครื่องลงไป ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ลงไป ปรุงให้นานสักนิด ไก่บ้านมันจะเหนียวลูก เสร็จแล้วพอได้ที่ก็ใส่หน่อไม้ลงไป แล้วก็เติมน้ำที่อีกทีหนึ่ง ปรุงรสตามใจชอบ เครื่องมันหรอยอยู่แล้ว ถึงไม่ใส่อะไรก็แกงกะทิ แม่ไม่ใช่ใส่อะไร ชูรสก็แม่ไม่ใส่ แม่ใส่เกลืออย่างเดียว แล้วก็ทอดปลา เอามาจากบ้านพัทลุง ปลาบ้านนะ มากินข้าวกันลูก วันนี้แม่หุงข้าวสังข์หยดพัทลุง กินกับแกงไก่ หน่อลูกชิง ลูกตอลูกเออ